สวัสดีครับอยู่ที่ช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลรถ Ford อะไรเนี่ย Ford บน บนบนอะไรเนี่ย Bronco เนาะนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็คือ รถที่เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะได้เห็นจะเห็นยากในสมัยนี้ที่เป็นโมเดลและเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะว่า ปีที่ผมถ่ายเนี่ยปีนี้เลยนะผมเอาของปีที่ผมถ่ายนะครับผมถ่ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเออนะครับ นี่เนาะเดี๋ยวมันจะมีอันไหนสามารถเปิดดูได้ไหมเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยนะปีนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเลยก็นี่นะครับโอ้เลยก็แบบโอ้โหเป็นโมเดลรถที่ผลิตเร็วมากนะครับ <laughs> นะซึ่งคันนี้ผมเคยถ้าจำไม่ผิดเหมือนเคยเห็นเป็นภาพรถลางๆนะ ไม่รู้ว่าเคยเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวลอง มา search Google พร้อมกันเลยครับคุณผู้ชม <laughs> เรามา search Google พร้อมกันเลยนะ นะครับ Ford Bronco เหมือนคุ้นๆนะ นี่ไง เห็นนะครับเดี๋ยว ปรับแสงหน่อย นี่นะครับ อ๋อเป็นรถใหม่ เฮ้ยแต่ก็สวยนะ สวยเลยอะนะครับ นี่เนาะ และคันนี้นะครับ Hot Wheels ก็ได้ทำโมเดลรถคันนี้ออกมานะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัว packaging กันก่อนเลยละกันนะครับ packaging นะครับก็จะมีเขียน Hot Wheels นะแล้วก็มีเขียนนะครับว่า หนึ่งร้อยทับสองร้อยห้าสิบ นะรูปตัวโมเดลรถ Ford คันนี้นะครับจัดอยู่ในโหมด Then and Now นะ คันนี้นะครับเป็นสามทับสิบนะครับผม แล้วก็เขียนว่า ยี่สิบเอ็ด Ford Bronco อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมให้ให้น้อง Google ผมอ่านให้แล้วกัน <laughs> นะครับ นี่
Ford Bronco.
Ford Bronco นะครับอ่ะให้ฟังให้ฟัง
Ford Bronco.
Ford Bronco นะครับนั้นผมเรียกว่า Ford Bronco แล้วกันเนาะ นะครับตามที่ Google มันพูดนะครับนี่ Ford Bronco เนาะ นะครับ ข้างหลังก็ เหมือนเดิมนะ ข้างหลังนะครับก็เป็นอย่างนี้แล้วก็มีการเขียนนะครับ ผลิตเมื่อวันผลิตเมื่อ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เออเร็วนะเพราะว่าเราปี ยี่สิบเอ็ด แต่ผลิตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าโอเคเนาะ เรามาแกะแพ็กเกจจิ้งกันเลยแล้วกันนะครับ แกะออกมาแล้วนะ นะครับ เมื่อเราลองซูมไปดูตัวรายละเอียดของตัวแพ็กเกจเนี่ย ในของตัวโมเดลรถเนี่ย ล้อใหญ่มาก <laughs> นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนว่า Bronco เนาะนะครับ นี่เนาะด้านหน้า ด้านข้างนะครับ ก็เป็นอย่างนี้เนาะด้านข้าง ก็เขียนว่า Bronco เหมือนกันนะครับ นี่โฟกัสนะ นะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะ มองเผินๆนี่คิดว่า Suzuki Jimny เออ เหมือนจิมนี่เลยนะ แต่ทรงเหมือนคล้ายๆกับ Suzuki Caribbean อ่ะ <laughs> เออ นะครับ มันมันเป็นรถออฟโรดเนี่ย ทรงมันก็จะประมาณนี้แหละครับ <laughs> เนาะ นะครับเขียน Bronco เนาะแล้วเขียน Hot Wheels นะครับ ด้านบนนะ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับก็เขียนว่า สองพันยี่สิบเอ็ด Ford Bronco เนาะ สองพันยี่สิบ Mattel จี อาร์ เอ็กซ์ ยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งหนึ่งแปดหก เอ็น เจ หนึ่ง เอ็น แอล เนาะ นะครับ แล้วก็เขียนว่า Made in Malaysia นะ เออ นะครับผม เจ้าตัวโมเดลรถคันนี้เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย see you again next time.